พากันหุ่มลงมาอยู่ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่น้องเชออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้กะผู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งบ้งนำหลัง <laughs> เบิ่งกองเชียร์พี่น้องเอ้ย มาให้อันกำลังใจป้าเรียงรายอยู่คันนา สบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
สบายดีน้องเชอ ไอ้ต้า จ้า โดย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย กองเชียร์ป้าๆ เฮานะ โอ้ย เอ้ยคิมพาน้องๆ ลงมาดกก้าซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ พากันหนี กูป่าเหีย ไปเฮ็ดลูก ไปเฮ็ด
ไปเฮ็ด
ผู้ ฟ้ากะดังหึ่งหึ่งอยู่ไกลซ้ำพี่น้องเอ้ย อยู่ทางใต้พู้นเนาะ
ดีเด้อ
โดย ยังข่อยทันได้เอิ้น
เอ้า คือบ่เอิ้นข่อยแท้ข่อยกะ
ทันได้เอิ้นก็ย่างขึ้นมาได้ป้านะพี่น้องเอ้ย ตั้งฟ้าว
ฟ้าวเด้ ฟ้าวเห็นหลานมา
เออ
ให้กำลังใจกับ
หลานมาให้กำลังใจ ว่าทั้งสิฟ้าวทั้งสู้ๆ แล้ว น้องเชอ
บอกสู้ๆ อยู่เด้
น้องเชอ บอกป้าสู้ๆ เลยลูก ป้าหลานเจ้าแก้น้ำแข็งมาแล้ว ไอ้เต้า เอาไอ้เต้า เอาน้องนะลูก โอ้ย น้ำแข็งป้าให้หน่อยบ่หลาย เออ เกิบเจ้าน่ะสิตกเลยลูกเอ้ย พากันมาหุ้มดกก้าอยู่โฮมพี่น้องเอ้ย โฮมเฮือนแม่ไอ้เตอร์เนี่ยเนาะนี่น่ะ เอ้ย เพราะว่าอยู่ทางน้ำพุ้นบัดแดดพี่น้องเอ้ย แดดแฮงซ้ำก็เลยพากันหนีมาอยู่โฮมพี้เนาะ โดย แม่น ก่อนป้าสิหนีขึ้นก่อน แม่เชอกะหาเมนูมาล่อป้าอยู่ก็อยู่ต่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสิเป็นเมนูหยังเนาะ แม่เชอกะฮุบลงมาเฮ็ดอยู่คันนา มายั่วลาวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง แม่เชอสิให้เบิ่ง นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ เอาหมวกอะไรไว้เนี่ย นี่ ของก็บ่ครบดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีหมากเล่นหมากนาว มีอยู่หมากนาวเนาะ มีหมากเขือพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ เฮาฮุบครกฮุบสากลงมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งยั่วป้ากันมื้อนี้ มามามา แม่เชอสิตำบักหุ่งสู่ป้ากินเนาะ โดยกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ มามามาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาตำบักหุ่งสู่ป้ากินก่อน อ้าย ปลาแดกแป้งนัวแม่เชอใส่ลงมาแล้วนี่เนาะ จักสิแซ่บสินัวส่ำใด เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ แดดๆ ก็อยากกินอันส้มซื่นหูซื่นตาได้พี่น้องเอ้ย อยากตำ นั่งอยู่ก่อนในเฮือไหลใต้ย่อย กองเชียร์เพิ่นกะ นั่งนั่งตาเต้ยอย่าไปอยู่ นั่งเนาะ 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 ระวังปลาแดกเข้าตาด้วยนี่ นี่แม่ให้กินนี่อะ หมากหุ่งเฮิมพี่น้องเอ้ย โดยอยากกินบ่ อ่ะ อ้าว เสียงเพลง เสียงเพลง เสียงเพลงอันบ่าวคำสิเข้าอีกจัก โดย คนตัดผมไปดำนา ห่าน เพิ่นมาตามลุงตัดผมเด้อพี่น้องเอ้ย มะเขือเนาะ เมนูมื้อแลงก็คือสิได้เนียนมะเขืออีกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อแลงบ่มีแนวกิน ตอนแลงๆ เด้อตู้เด้อ ตอนแลงๆ เราขึ้นมา เพิ่นมาตัดผมพี่น้องเอ้ย ลุงลาวไปดำนา ไผน่ะแม่ <laughs> อยากจัก อยากจักได้ล่ะ <laughs> ไผน่ะแม่
มาตัดผม
คนมาตัดผมนำลุง ลุงเอ้ย ลูกเอ้ย ลุงบ่อยู่ ลุงไปดำนา โดย ลุงไปดำนา ตาดำก็มาให้กำลังใจป้า ใส่มะเขือหลายๆ เนาะ แมงเสื้อมะเขือ ใส่มะนาวหลายๆ มันจะได้สุ่ม
ๆ ซื่นตาแน่
ซื่นตาแน่
ให้ลูก
สองหน่วย
ให้ลูกกล้าไว้เนี่ยติ
ให้ดกก้าไว้แน่ ดกก้ายากๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ แมงเชื่อก็มีแต่ขี้ตมขี้พงนะพี่น้องเอ้ย น่ะ แขนชงแขนเสื้อกันเนาะ
อย่าแล้ว ชาวไร่ชาวนาวะ
ย่านว่านั่น นี่ล่ะพี่น้องเราสกปรก
เปื้อนเนี่ย
เอ้า ถิ่มแล้วอ่ะ ถิ่มยังมาให้ตากิน ตาเราอยากอยู่ โอ้ หมากนาวน้ำได้ฮะ
น้ำเกลี้ยงก็เกลี้ยงเอง
ใบผักหอมนี่ซอยใส่บ่ คือว่ากินกับบ่
ตามใจผู้เฮ็ดแหละ
ตามใจผู้เฮ็ด บ่ได้ตามใจผู้กินบ่ อู้ หมากนาวสองหน่วยป้าเอ้ย ซ้ำสีส้ม
รับตาปิดๆ อยู่ให้
ยันรับตาปิ้งๆ อยู่แล้วหนีขึ้นไปเลยแพงเลยเนาะ ตอนนี้ก็สิประมาณ 4 โมงแลงพี่น้องเอ้ย เพลงบ่คำบ่เข้าโทรศัพท์ข่อยบ่เนาะ นาใกล้กันได้พี่น้องเอ้ย กับบ่าวคำมัน อันที่เฮาบอกหยอกกับแม่โอ้น่ะเนาะ กับสาวทองน่ะ คนละฟากห้วยกันพี่น้องเอ้ย เราก็มาดำนาคือกันเนาะ มีแต่แซ่บแท้นี่
โคกก็เป็นแต่แซ่บเลย
เสียงโคกก็เป็นแต่แซ่บเลยวะ โดยลูก มายังอะนะเพิ่นน่ะ
ดังกระแดงกระแดงกระแดง
ข่อยเห็นนั่นว่าหมากหุ่งมันเทิม แต่ข่อยก็เลยบ่ได้ใส่น้ำตาลนะ แต่ป้าเตอร์น่ะสิมักใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมักหวานหั้นนะ บัดแม่งเชื่อว่าบ่อยากใส่ปานใด ตามใจคนตำเนาะ
ตามใจคนตำจ้า
ลงไปเลย กินน้ำเฮ็ดน้ำพี่น้องเอ้ย
มีแต่เฮ็ดหลายก็เมื่อย
เฮ็ดหลายก็เมื่อย
กินทั้งเฮ็ดเลย
ทั้งกินทั้งเฮ็ดแต่ไคแน่
ควบคู่กันไป เอาบ่อยู่กับลูก
โอ้ย มาพริกหล่น มา มา มา
เชย ลูกกินก็น่ะ น้ำแข็งนะ
หมากเล่นบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ มะเขือเทศบ่มีเด้อ ของบ่ครบปานใดเด้อเนาะ มีส่ำใดกินส่ำนั้น มาซิมก่อน
เอิ้นซิมนะว่าเดี๋ยวนี้
ซิมแล้ว มา มาโลด มาซิมโลด เต้อ เจ้าบ่เอาน้ำล้างมือมาให้แม่เจ้าลูก เห็นไหม เอาน้ำกินเลยเด้อ ส้มพี่น้องเอ้ย ป้า ป้าเอ้ย
น้ำล้างมือ
ด้วยนั่นแหละ มีผักคะอีกได้พี่น้องเอ้ย ผักคะได้จากต้นเลย มาป้า มา มา
ได้แล้วเหรอบ่
แล้ว แล้ว
เอาไปกุ้มเด้
แซ่บบ่แซ่บกะสุดน้ำเท่านี้พี่น้องเอ้ย
อยากแน่เนาะ เจ้ามาตามเราหอมกินมัน
โยให้หอมกินให้ป้าแล้วมานั่นบ่ มาเด้อ มาเด้อเนาะ โดมาบ่ มา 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 อ๋อ เกิดเพิ่นนะ อาเตอร์นั่งกันเถอะลูก เดี๋ยวว่าอันกระตุกไอ้รัดขอมเด้อ จะเป็นเบาไล่เถอะนะพี่น้องเอ้ย เจ้านั่งอยู่หันแล้วลูก <laughs> เจ้าเอานั่งทางใดตาวะ หอมบ่ ตำแล้วแล้ว มาเด้อป้าลุงเด้อ โดย ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง หน้าตาก็สิบ่เป็นตาแซ่บปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่า อันรสชาติสิแซ่บไปสิบ่แม่นความ เพราะว่าเครื่องบ่ครบเนาะ <laughs> มาเด้อป้า ซ่าน่ะบ่ทันอันเครื่องอันนั้นเด้ บ่ทันกองเชียร์เจ้าได กองเชียร์เจ้าเรียงรายอยู่นี่น่ะ กองเชียร์หลายซับ มา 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 ป้าลุงเด้อ มา มา ป้าลุง ข่อยย่านจุเจ้าหันสิหงายลงหัน โดย ลูกก่อนไปย่างเนี่ย ขึ้นมาอีกแล้วลูก ดึงเข้าไป ดูก่อนมา ดูก่อนมา เราสิดึงสาดเข้าไปมา ไปลูก ไอเตอร์ดูขึ้นมาก่อน เออ ไปครีมกับมาซอยได้พี่น้องเอ้ย มันเพิ่นเมื่อยเอาน้องเดี๋ยวเพิ่นอยากเปลี่ยนบรรยากาศ เบิ่งลูก อย่าไปอีกนะ ไอ้เราจะเอาขึ้น อย่าไปอีกลูก อย่าไปอีกแม่มันเฮียไอเตอร์ โอ้ พากันฮุบลงมาลุ่มไปเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ้าว มานั่ง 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 ป้าเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ล้างมือเด้อ เดือบ่ล้างบ่ <laughs> มันจังนัวปะ ไอ้ตาเผ็ดเด้อลูก เผ็ดเผ็ดเผ็ด โดยเนี่ยน้องเชอว่าเผ็ดได้ตา
เจ้าไปเลย
หั่นหั่นเผ็ดแน่เห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่
เผ็ดบ่ <laughs> กองเชียร์เพิ่นกับพี่น้องเลย เผ็ดเผ็ดเผ็ด เฮ้ยเอาอีกวะ ใส่น้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งกินน้ำแข็งนี่กินน้ำแข็ง เออ กินบ่ลูกเจ้าน่ะ ลูกกินบ่ มาเด้อมาเด้อ
แล้วผลอยาก
คนหยาดบ่ แม่นบ่ คือบ่ได้หยาด
เอ้าแล้วเอ้ยหมอล่ะ
แม่นกลัว
คนได้ดิ กลางสายฝนแล้ว
มันจะได้กินชมตำกลางสายฝนได้สาพี่น้องเลย เอาป้า พอได้นะตาเพชรกับพอได้ลูกเอ้ย มีดยังบ่ออกอยู่ ส้มไหมปะ มาสิ
จะมีกลัว
ล้างมือดีกว่า นกกาเป็นจะบ่กิน เอาเลยย่องพี่น้องเลย
แซ่บบ่ตา จังไดจังได
ว้าย เอาเดี๋ยวเอาลงในหัวนี่
ย่านแท้นี่ แซ่บแซ่บบ่ตา แซ่บเผ็ด
แซ่บเผ็ด
สมครับครับ
เยี่ยมบ้าจะนากินน้ำคนอยาก
มึงเอาได้ไหม
เนี่ย กินมาได้ช่วงตาช่วงวะช่วงวะ มาโดด
ต้องหาอยู่ไหม
ไผ่ดกก้าเงานอนอยู่นี่เว้ยมากินตำหูแมงเชอนี่
ใช้ใช้ใช้
ช่วงเลย
มามามา
บ้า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 กินไปนะกินน้ำแน่
กินกิน
เตอร์ดูก่อน
สบายดีเด้อเว้ยพี่น้อง
โดย
แต่สิมายืดมายืดแน่ๆเนาะสิมาไทยนะ โอ้ยเบิ่งฮะ
เอาไปเอา ลงเลย
ไอ้ตาเพชรได้ลูก เออมือเอามือจับแล้วเลย
มือจับแล้ว
เป็นไร
มังนาวสองหน่วยว่าเจ้าว่าเจ้าจากช่วงตามันยังเด้ตัวนี้มึงเนี่ย ลูกเจ้านะ
เอาเจ้าดูล่ะเพชรได้ฮะ
ว้าวด้วยตา มียังตา
เจ้าเมื่อหน้าไหมลูก
เผ็ดบ่
เพชรเนี่ยเพชรกับพ่อนะพ่อเพชรน่ะ
เมื่อหน้าไหมเต้ย
เนี่ยน้ำในเตอร์นะไอเตอร์เอาน้ำมันลูก
คักคักคัก กินอยู่บรรยากาศทุ่งนาเลย
โดย
แซ่บแซ่บ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นมาเอิ้นมาดกกาซอยกับโบมาเอิ้นมากินได้ปะเด้อ ຍັງລູກ ເຈັບທ້ອງບໍ່
ເຈັບທ້ອງຢູ່.
ເນີ້ຍຝົນຢາດເລີຍ.
ໂອ້ ຝົນດິນໄດ້ນີ້.
ຝົນຕົກແດດ ຝົນຢາດ ຝົນຕົກເມັດ.
ມາປູສາດໃສ່ຂວາມຸດນີ້ເນາະ.
ປູສາດໃສ່ຂວາມຸດບໍ່? ໄປລູກ.
ມຸດບໍ່?
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບ ແຊບ ແຊບ. ຕາຂີ້ພີ່ ຂີ້ພີ່ກິນຄຳໃດກະ ໝາກນາວສອງໜ່ວຍ. ນ້ອງເຊີຕົກນ້ຳເດ້ລູກ <laughs> ໄປຊິຕົກຕາກ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຝົນຕົກປ່ອຍ
ໆ. ແມ່ນຢູ່ ຝົນລົງເມັດຫັກແດດອອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກແດດ. ນ້ອງເຊີ ນ້ອງເຊີ ເຈົ້າຢຽບກະໂຕກປ້າເດ້ລູກ.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງລູກ.
ສີວຸ່ນວາຍນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕາດຳກັບເອື້ອຍໆເພິ່ນກັບອ້າຍໆເພິ່ນ ຢາກລົງມາ ຢາກລົງມາໃຫ້ກຳລັງໃຈປ້າ.
ເພິ່ນກໍບອກສູ້ໆ ສູ້ໆຢູ່ນະ.
ມີແຕ່ສູ້ໆຕິ ບໍ່ລົງຊ່ອຍໄປຊ່າງບໍ່? ພີ່ເຮົາລົກຢູ່ຮົ່ມພີ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ຖອກບໍ່ລູກ.
ອ້າວ ຖອກນ້ຳແຂງປ້າເລີຍລູກ. ທາງອັນລຸງສອງລຸງໄປດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປດຳລົກກ້າບໍ່ທັນ
ລົກກ້າບໍ່ທັນ. ມາພີ້ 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 ຕົກຄະນາຊະເນາະ. ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ? ຊິລົງນຳປ້າລະ.
ປ້າ
ເພື່ອອະໄລ ໄຂ້ຍ່ອຍ.
ໝານອນເດ້.
ຢາກນອນ <laughs> ຢາກນອນເດ້. ບໍ່ ເຈົ້າຄືຫາກະຕື່ນດຸ. ເສື້ອໄອ້ແມ່ ເສື້ອນີ້ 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 ໃນເສື້ອໄອ້ແມ່ມີແຕ່ຂີ້ດິນ ນີ້ຂີ້ດິນເອີຍ. ຢາກນອນເດ້. ເຈົ້າຊິໄປໃສ ເຈົ້າວ່າຫາກະຕື່ນລູກຫຼະ. ມາ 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 ຢາກນອນບໍ່? ຢາກນອນບໍ່? ອຶບ ພາກັນເບິ່ງ. ຢາກນອນໃຫ້ຄຣີມພາຂຶ້ນນອນໄດ້ສຸດເດີ. ພໍກ່ອນ ໃຫ້ໄອ້ຄຣີມກິນກ່ອນ ໃຫ້ໄອ້ຄຣີມກິນກ່ອນລູກເອີຍ. ຄຣີມຢາກນອນເພິ່ນນະ.
ບໍ່ລົງບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ບໍ່ລົງກໍຢ່າລູກເອີຍ. ວ້າຍ ເພິ່ນຊິປຽກ. ມີບົ້ງ ອ້າຍ ມີບົ້ງ. ໄອ້ຕາເພັດ <laughs> ເອີຍ ເປັນຕາຈະຫົວ. ໄປເອົານ້ຳແຂງໃສ່ປາກນ້ອງແດ່. ເຜັດແລ້ວ ເອີຍ ຄຣີມ. ນັ້ນແຫຼະ ເອີ ດັດບອກຢູ່ ບໍ່ໃຫ້ກິນ ບໍ່ໃຫ້ກິນ. ໂອ້ຍ ເຮັດຈັກຊູກໍໄດ້ເຊື່ອ ເຊື່ອເບິ່ງແດ່ ໄອ້ຕາເຜັດແລ້ວເຊື່ອ. ເອົາລົງ ເອົາລົງຄຣີມ ເອົາເພິ່ນລົງຄຣີມ. ເພິ່ນຢາກລົງ. ເອົາລົງຢຽບໄປຊື່ ລົງຢຽບໄປຊື່ ລົງຢຽບໄປຊື່.
ຊ່ວຍເດ້
ໂຕຊ່ວຍເພິ່ນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກລົງນຳແມ່. ເອີຍ ແມ່ຈະໄດ້ ແມ່ຈະໄດ້. ນີ້ຫຼານສາວເພິ່ນກໍຄໍຍືດຄໍເບິ່ງຢູ່.
ເອົາເຂົ້າໄປ ເອົາມາ ນ້ຳແຂງ.
ຜ່ານປ່າລົງມືຕໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຫຍັງເດ້. ເອີຍ ຄຣີມ ຝາກເອົາຄົກຂຶ້ນເດີລູກ ເອົາຄົກເອົາສາກຂຶ້ນເດີ. ຕາດຳຂຶ້ນນອນບໍ່? ຄືວ່າຫາກະຕື່ນບໍ່ລູກລະ?
ຂຶ້ນໄປຊິໄປໄວ້ກິນນ້ຳແຂງ.
ເມືອປີ້ງໃຫ້ແດ່ ໄດ້ແມງຈີນ່າຍັງໃຫ້ປີ້ງ. <laughs> ຈັ່ງແມ່ນເນາະ. ໄປເມືອນອນບໍ່ລູກລະ ເມືອນອນບໍ່? ຮະ ຢາກນອນ ເອີ ຢາກນອນ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ຢາກນອນບໍ່?
อยากนอนอู่พี่น้องเอ้ย ตาดำอยากนอนอู่แล้ว เอา บ่ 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 กินข้าวแล้วบ่ ลินกินข้าวแล้วบ่ลูก กินข้าวแล้ว ขึ้นนอน ให้คิมพาขึ้นนอนลูกเนาะ นอนอู่ด้วย แม่ผูกอู่ไว้ให้เด้อ โดย บ๊ายบายป้าลุงแน่ซะ ทุจ้าป้าลุง ฝนตกแล้วเว้ย ฝนตกแล้ว แม่นความตาดำบ่พี่น้องเอ้ย ฝนลงเม็ดปล่อยๆ ฝนตกออกแดดออกเนาะ โอ้ย อยากนอนเด้ เอ้ยคิมเอ้ย แล้วล่ะบ่ พาเพิ่นไปนอนบ่เนาะเชอ ให้เอ้ยคิมได้พาไปนอน ไปไปไปลูกไป ให้คิมพาขึ้นนอนเด้อ เพิ่นอยากนอนพี่น้องเอ้ย คือว่าหากะตื่นนอนบ่พอบ่ ไปเอ้ยซิมไปได้กระโตกเอ้ย เราสิเอาขึ้นดอกรวย ผู้ไอเตอร์กันยะ เพิ่นเผ็ดที่เพิ่นเหมาะน้ำแข็งใส่ปากเฮ้ย ไปไป ได้เวลาต่อลุยต่อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ สู้ต่อ สู้ต่อป้าวะ
แล้วคอยกับข้าวอยู่
ข้าวยัง
เอ้า ข้าวบ่พอ
ป้าพอติ ทางลุงดำอยู่พี่น้องเอ้ย ทางป้ากะลุก ช่วงนี้ก็อยู่แต่นำทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปก็เนียนมะเขือกินเด้อมื้อนี้มื้อแลงนะ เพราะว่าได้เมนูเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคิดออกแต่เนียนมะเขือได้มีมะเขือเนาะ มื้ออื่นเนี่ยอาจสิเป็นแกงหน่อไม้บ่มื้ออื่นนี่ เพราะว่าบ่าวจันทร์เพิ่นมาแล้วเนาะ อย่าว่าเพิ่นได้หน่อไม้เด้ อย่าว่าเพิ่นได้หน่อไม้
ได้หน่อไม้ใช่เนาะ พอได้แกง
พอได้แกงติ ช่วงนี้ป้าเตอร์ก็มัวแต่มุกบุกเวียกพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อตอกเนาะ
ไป นั่นก็เอาน้ำนี่แหละแกง
ข่อยถามแม่เอ้ยเปลว อันเมียบ่เสียงเราถามอยู่ อันถามเราไปหาอยู่ ข่อยถามมาได้บ่วะ ได้หน่อไม้สองหน่อ เพิ่นว่า โอ้ยว่ะ คนมันบ่มีได้แล้วบ่นะ ข่อยว่าเจ้าหาบ่มานไปจักว่ะ จักแล้วเพิ่นว่า
ไปก็ยังได้เนาะ
หา เออ ครีมไปยังได้ติ ยันเมียบ่เสียงนะไปหาบ่มานจ้ะ
ผัวเรามามื้อแลงมื้อแลง
เออ เราสิได้หมานไปซั่นน่ะ เราผัวเรามาพี่น้องเอ้ย มื้อแลง
ผัวเรา
โดยเนาะ โอเคซะพี่น้องเอ้ย กินอิ่มกินหยังแล้วก็ลงมือต่อเลยเนาะวันนี้ เว้าอุ่นเทินอยู่เทิงคะนา หรือว่าป้าสิให้ข่อยขึ้นวะ เพราะว่าข่อยตำบักหุ่งสู่กินเลยเนาะ แนวนั้นโดดบ่
ก็บอกป้านะ
เมื่อย
สู้ๆนะป้า
สู้ๆเด้อ เออ เมือไปลูกไป เมือนำดินไป ดินขี้อู่ลูกเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้ พี่น้องเอ๋ยเนาะ แมงเชื่อก็ขอตัวลาแล้วเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ คลิปนี้ขอลงมือนำป้าป้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย ไปเด้อเด้อ สบายดีเด้อป้าป้า ก้มหน้าก้มๆเงยๆ ป้าเตอร์ก็บ่อยค่อยซื้ออันหยังก็บะ
สบายดี
เด้อ ซื้อยากันซี่เนาะ ยากันซี่ ยาแช่น้ำนะพี่น้องเอ๋ย
โดย เป็นวีนเป็นเวียนอยู่แล้ว มันมาก้มๆเงยๆแบบนี้
แฮงหนักดิ
เป็นเรื่อย
ไปซะ เดี๋ยวมื้อแลงจังซื้อเนาะ มื้อแลงจังคืนซื้อบัดเดียวผู้ ฟ้ากระดังหึ่งหึ่งทางน่ะ ทางใต้ผู้ โดยพี่น้องเอ้ย ไปเด้อเนาะ
มาแล้ว
ไปนะ